สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ เป็นช่องแห่งการเริ่มต้นเทรดหุ้นนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นหุ้นใหม่น้องใหม่เลยนะคะ ที่เหมียวยังไม่เคยเรียนรู้หรือว่าเหมียวยังไม่เคยดึงเข้ามาในพอร์ตดูพฤติกรรมราคาเขาเลยนะคะ เป็นหุ้นที่อยู่ใน sector ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ หุ้นตัวนี้นะคะ เป็นหุ้นที่อยู่ในสเปคของเหมียวด้วยนะคะ ก็คืออยู่ในดัชนีเซ็ตห้าสิบนั่นเองค่ะทุกคน เบื้องต้นนะคะ ก็คือเขาเนี่ยผลิตชิ้นส่วนนะคะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทั้งจำหน่ายในไทยแล้วก็ส่งไปขายในต่างประเทศด้วยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะคะ เขาก็มีสำนักงานขายอยู่ที่สิงคโปร์ อยู่ที่ยุโรปด้วย รวมถึงที่อเมริกาด้วยนะคะ ก็ถือว่าผ่านสเปคที่สองนะคะ ก็คือมี connection กับต่างประเทศนั่นเองนะคะทุกคน รวมถึงนะคะกำไรนะคะ รายได้ของเขาปีนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ ยิ่งปีที่แล้วนะคะ ทุกคนเหมียวแอบไปดูตัวกราฟเทคนิคเขามานะคะ ดูราคาเขานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเข้าตลาดมาเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันนะคะทุกคนราคาเขาพุ่งขึ้นมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกราฟเทคนิคกันนะคะ ว่าหุ้นตัวนี้ทำไมมันถึงแบบราคาพุ่งขนาดนี้นะคะ แต่เหมียวมองว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ใช่แค่หุ้นตัวนี้นะคะ ที่อยู่ใน sector เนี่ยเป็นมีอีกหุ้นตัวหนึ่งที่เป็นเดลต้านะคะ เดลต้าเนี่ยก็คือผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน แต่ราคาสูงนะคะ คือราคาเดลต้าเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากราคาหลักสิบหลักสิบอะพุ่งขึ้นมาหลักสามร้อย สี่ร้อยนะคะทุกคน คือพุ่งขึ้นมาเยอะมากนะคะ แต่ว่าเหมียวก็ไม่ได้เข้าไปซื้อนะ เพราะว่าราคามันบวกขึ้นลงเยอะนะคะ ก็ปล่อยไปดีกว่านะคะ แต่เรามาเรียนรู้ตัว KCE ดีกว่านะคะ ราคาก็อยู่ในหลักสิบนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีในการที่เรามาเรียนรู้เริ่มต้นด้วยกันในวันนี้นะคะ ถ้าใครเป็นมือใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกราฟเทคนิคหุ้นตัวนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รวมถึงไปดูตัวงบการเงินของเขาเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าพื้นฐานของเขาเนี่ยที่เขาผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขายเนี่ยมันมีรายได้ยังไงบ้าง มีกำไรเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ระหว่าง Delta กับ KCE เนี่ยตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สำหรับ KCE นะคะเขาก็เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเมื่อประมาณเดือนสิงหานะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ก็หลายสิบปีแล้วนะคะ อยู่ในกลุ่มนะคะ อยู่ใน sector ที่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อยู่ในตลาดเซ็ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ในดัชนีเซ็ตห้าสิบด้วยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก่อนนะคะ ว่ารายใหญ่เนี่ยมีใครถืออยู่บ้าง มีสถาบันถืออยู่ไหมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเหมียวก็จะชอบมาดูแบบนี้ค่ะ หาข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ข้อมูลพื้นฐานของแต่ละบริษัทที่เราจะไปลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเก็งกำไรหรือว่าถือยาวนะคะ เหมียวก็จะมาดูแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะให้รายย่อยถืออยู่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ Free Float เนี่ยถืออยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นรายใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นรายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะ ก็จะมีเจ้าของถือไว้อยู่นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นกองทุนนะคะ กองทุนบัวหลวงหุ้นระยะยาวนะคะ ก็ถืออยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะคะ สิบเอ็ด ล้านหุ้นนะคะ ที่เหลือก็จะเป็น เจ้าของด้วยแล้วก็ต่างชาติด้วยนะคะ และที่นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงงบการเงินผลประกอบการเขาดีกว่าเนาะว่าตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เป็นต้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างสินทรัพย์เนี่ยก็ขยับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นปี หกสอง เนี่ยมีลดลงหน่อยนะคะ จากนั้นก็ขยับเพิ่มขึ้นมาจนถึงปี หกสี่ นะคะ หนี้สินนะคะ หนี้สินก็ไม่มากไม่น้อยนะคะ ก็ขยับเพิ่มตามสินทรัพย์นะคะ ก็ถือว่ายอมรับได้ในระดับหนึ่ง ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็รวยขึ้นทุกปีนะคะ ขยับขึ้นทุกปีเนาะ รายได้รวมนะคะ รายได้รวมของเขาเนี่ยก็ขยับขึ้นเหมือนกันนะคะ ยกเว้นปี หกสอง ที่เจอวิกฤตโควิดเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างปี หกสี่ เนี่ย เมื่อเทียบกับปี หกสาม นะคะ รายได้รวมเขาก็ขยับขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วมาดูกำไรสุทธินะคะ กำไรสุทธิเนี่ยหลักพันล้านนะคะทุกคน ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง เนี่ย สองพัน ล้านนะคะ ปี หกสอง เนี่ยเจอวิกฤตโควิดนะคะ ก็ยังมีกำไรอยู่นะคะ เก้าร้อย กว่าล้านนะคะ แล้วพอมาปี หกสาม เนี่ย กำไรขยับขึ้นมานะคะ พันล้านนะคะ พอมาปี หกสี่ เนี่ยทำสถิตินะคะ ขยับขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ล้านนะคะ ถือว่าโตต่อเนื่องนะคะ สี่ ปีเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะดูงบการเงินย้อนหลังของเขาลึกๆเนี่ยก็มาตรงที่หน้าหลักทรัพย์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะดูปีไหนนะคะ เราสามารถดาวน์โหลดได้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นรายละเอียดงบการเงินละเอียดชัดเจนมากๆกว่าหน้านี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นหน้าสรุปรวมให้เราดูนะคะ ง่ายๆเนาะ อย่าง อาร์ โอ เอ นะคะ ก็ประมาณนี้กับ อาร์ โอ อี นะคะ ซึ่งเหมียวได้เอาตัว อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ของตัวเนี้ยไปเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมเดียวกันนะคะ บริษัทคู่แข่งเนี่ยคือ ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่า KCE เนี่ยมาชนะนะคะ มาชนะ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี ของเขาเนี่ยในปี หกสี่ นะคะ ขยับเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนคู่แข่งอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยลดลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวราคากันนะคะ ว่าเจ้าของเนี่ยถือไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ มูลค่าหุ้นทางบัญชีนะคะ เจ้าของถือไว้อยู่ที่หลักหน่วยถึงหลักสิบอะทุกคน แต่ราคาตอนนี้มันวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่แล้วอะหกสิบ กว่าบาทแล้วอะค่ะ พี บี วี เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ ห้า เท่าอะคือเท่ากับว่าเราอะซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณ ห้า เท่าเลยนะ เหมียวมองว่าถ้าจะออมเนี่ยมันก็ยังแพงอยู่นะราคาตัวเนี้ย แต่ถ้าเก็งกำไรเนี่ยไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวข้อมูลสิทธิประโยชน์นะคะ ปี หกสี่ นะคะ เขาจ่ายปันผลอยู่ที่ เดือนสิงหานะคะ คิว สาม นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหก บาทนะคะ ผลประกอบการของปี หกสี่ เนาะ แล้วทีนี้พอมาปี หกห้า เนี่ย ก็คือเป็นยังเป็นผลประกอบการของปีที่แล้วอยู่นะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ย เขาจ่ายอีก หนึ่ง บาทนะคะ ต่อหุ้น ก็รวมแล้วนะคะ ปี หกสี่ เนี่ย เขาจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดหก บาทต่อหุ้นนะคะ เรามาดูทรงกราฟของหุ้น KCE กันนะคะ เดี๋ยวขอย้อนอดีตไปนิดนึงเนาะว่าตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในตลาดครั้งแรกแรกๆเลยเนี่ย ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ราคาที่เขาเข้ามาในตลาดในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง บาทต้นๆนะคะทุกคน มาจนถึงกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ราคาขยับขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ราคาก็ไซด์เวย์มาตลอดระยะเวลาเป็น สิบ ปีเลยนะคะ กว่าราคาหุ้นตัวเนี้ยจะขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณหลัก สิบ บาทต้นๆเนี่ย ก็ประมาณช่วงปลายปี สองพันสิบสาม นะคะ ที่ขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาท แล้วก็เป็นช่วงขาขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาถึงปี สองพันสิบหก เนี่ย ราคาขึ้นมาแตะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า บาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ร่วงลงมาเลยนะคะ จนกระทั่งมาเจอวิกฤตโควิดเมื่อปี สองพัน นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ราคาก็ร่วงลงมาอยู่ที่โซนที่มันเคยขึ้นมาแตะนะคะ ประมาณ สิบ บาท สิบเอ็ด บาทนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่โซนนี้เลยนะคะ โซนที่เคยขยับขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ราคาก็พุ่งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวขอปรับสเกลเป็น one year นะคะ ว่าราคาหลังโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ตรง time frame ตรงนี้เหมียวจะเลือกเป็น one day นะคะ ถ้าหากว่าเหมียวจะเก็งกำไรระยะสั้นนะคะ เหมียวจะเลือกเป็น one day นะคะ หนึ่งแท่งเทียนเท่ากับ หนึ่ง วันนะคะ ตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ ช่วงโควิดรอบแรกเนี่ย ราคาร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ช่วงประมาณ สิบ บาท สิบเอ็ด บาทนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็คือโซนขาขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ จะว่าเป็นช่วง ดีโอกาสดีของหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่านอกจาก KCE แล้วก็มี Delta นะคะ Delta ก็วิ่งกระฉูดเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ วิ่งขึ้นมาจนแบบ ไม่แผ่วเลยอะทุกคนวิ่งจนมาถึงประมาณปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จากต้นปี สองพันยี่สิบ มาจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ราคาพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า บาท จาก สิบเอ็ด บาทขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทได้เนี่ย ถือว่าแบบขึ้นมาสูงมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ช่วงปลายปีนะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ขาลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ช่วงประมาณต้นเดือนมีนานะคะ ประมาณวันที่แปดนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ เนี่ยค่ะ ราคาก็ลงมาโซนๆนี้เลยนะคะ ถ้าเอามาวางไว้เนี่ย มันจะเป็นแนวเดียวกันกับช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เมื่อต้นต้นปีนะคะ เนี่ยค่ะ ราคาร่วงลงมาต่ำสุดอยู่โซนนี้เลยค่ะ ห้าสิ สิบสอง ห้าสิบสาม บาทนะคะ ถือเป็นแนวรับใหญ่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอมาชนตรงนี้ปุ๊บ ราคาก็มีแรงซื้อกลับคืนมานะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ราคาปิดอยู่ที่ หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาก็ขยับขึ้นมาอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขยับขึ้นมาใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ จากที่ร่วงลงมา ห้าสิบสาม บาท ขยับขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า บาทได้เนี่ย ก็ประมาณ สิบ บาทนะคะ ขยับขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ถ้าหากว่าใครมองเห็นโอกาสช่วงนี้แล้วเข้าไปเก็งกำไรได้อะค่ะ ถ้ามาขายช่วงเนี้ย หกสิบห้า บาทเนี่ย ก็คือถือว่าได้กำไรส่วนต่าง สิบ บาทแล้วนะคะ สิบ บาทก็ไปคูณจำนวนหุ้นที่เราถือเก็งกำไรเอาไว้นะคะ ถือพันหุ้นก็เอา หนึ่งพัน คูณ สิบ นะคะ ก็จะได้เป็นส่วนต่างของการเก็งกำไรในรอบนี้ไปนะคะ แต่มันเป็นอดีตมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจุบันนี้นะคะ ว่าหุ้น KCE เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะตีเป็นเส้นแนวรับแนวต้านไว้ก่อนนะคะ แนวรับขั้นที่หนึ่งเนี่ยเหมียวจะให้อยู่โซนประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสาม บาทนะคะ ที่เขาเคยร่วงลงมาต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะคะ ราคาร่วงลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง บาทเนี่ยเหมียวก็จะตีเป็นเส้นแนวรับไว้ก่อนนะคะ ถ้าสัปดาห์หน้านะคะ ราคาร่วงลงมาเนี่ยหลุดแนวรับขั้นที่หนึ่งลงมาเนี่ย มันจะมาอยู่แนวรับขั้นที่สองที่เหมียวตีไว้นะคะ ก็คือโซนนี้เลยค่ะ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด บาทนะคะเนี่ยค่ะ ที่มันเคยลงมาแล้วมันไม่ลงต่อมันมีแรงซื้อกลับคืนนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะตีเป็นเส้นแนวรับขั้นที่สองนะคะ ทีนี้ถ้ามันหลุดแนวรับขั้นที่สองลงมาล่ะ มันจะมาอยู่ช่วงไหนนะคะ มันก็จะมาอยู่โซนนี้เหมือนกันนะคะ โซนที่มันเคยร่วงลงมาต่ำสุดในต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม บาทนี่แหละค่ะ โซนเดียวกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ถือเป็นแนวรับใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้เนาะ แต่ best case นะคะ สัปดาห์หน้าบังเอิญว่ามีข่าวดีของหุ้นตัวนี้ มีแรงซื้อกลับคืนนะคะ มีวอลลุ่มเข้ามาเนี่ย ราคาจะขยับขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ จาก หกสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์เนี่ย มันจะขยับมาที่แนวต้านโซนนี้นะคะ เหมียวจะให้แนวต้านโซนนี้ไว้เลยค่ะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แนวต้านเนี้ย เจ็ดสิบ บาทนะคะ ทำไมเหมียวถึงตีเป็นเส้นแนวต้านที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ สังเกตวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกรานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ราคามันร่วงลงมาอยู่ที่นี่ค่ะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ช่วงประมาณ เจ็ดสิบ บาทต้นๆเนี่ย แล้วมันมีแรงซื้อกลับคืนนะคะ แนวรับเดิมนะคะ เหมียวก็จะตีเป็นแนวต้านขั้นที่หนึ่งเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ ถ้ามันทะลุแนวต้านขั้นที่หนึ่ง เจ็ดสิบ บาทขึ้นไปได้เนี่ย มันจะมาแตะอยู่ที่แนวต้านขั้นที่สองของเหมียวนะคะ อยู่ที่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก บาทนะคะ เนี่ยค่ะ วางไว้เลยนะคะ ถ้าข่าวดีนะคะ แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนแล้ว มันจะมาแตะอยู่โซนนี้ค่ะ แนวต้านขั้นที่สามของเหมียวนะคะ ประมาณ แปดสิบ บาทถึง แปดสิบสอง บาทนะคะ เนี่ยแหละค่ะเหมียวก็จะตีเป็นเส้นแนวต้านแบบนี้เอาไว้ แล้วรอลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะมาทะลุแนวต้านเดิมที่มันเคยขึ้นมาสูงสุดไหมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า บาทเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามันทะลุนี่คือถือว่ากำไรสุดๆเลยนะคะ ถ้าเราซื้อในช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทได้เนี่ย คือกำไรแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมว่าหุ้นนะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ ทยอย take profit ออกมานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ถือยาวเนาะ เราถือเก็งกำไรระยะสั้นๆนะคะ ถ้าเห็นช่องทางที่ทำกำไรได้ ทยอย take profit ออกมานะคะ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ อย่างเงี้ยได้นะคะ เหมียวก็จะทยอย take profit แบบนี้เอาไว้นะคะ ห้อยติ่งเอาไว้นะคะ เผื่อเราจะได้ไม่ขายหมูนะคะ
ค่ะเหมียวก็หวังว่าคลิปของเหมียวในวันนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่เพิ่งจะเข้ามาในตลาดหุ้นครั้งแรก หรือว่าใครเข้ามาในตลาดแล้วเพิ่งจะมาดูคลิปเหมียวเป็นครั้งแรกก็ลองนำวิธีการของเหมียวนะคะ ไปฝึกวางแผนการลงทุนดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินในหุ้นหรือว่าการเทรดเก็งกำไรระยะสั้นๆนะคะ คลิปในช่องเหมียวก็มีให้ทุกคนได้เรียนรู้แบบฟรีๆกันได้เลยนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครดูแล้วนะคะ ชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ